คุณผู้ชมไปที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ต้องบอกว่าจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีชนชาติหลายเชื้อชาติเพิ่นมีถึง4เผ่านะคะ แล้วก็เพิ่นมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นปราสาทนี่หลากหลายแห่งนะคะ โดยตอนนี้ค่ะ เพิ่นได้เดินหน้าฟื้นฟูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ปราสาทสระกำแพงน้อยค่ะ นางสาวชนมณัฐ รอดบุญธรรมค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นได้ลงพื้นที่ไปติดตามการพัฒนาพื้นฟูบูรณะแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และสุขภาพเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบค่ะ 28 กรกฎาคม 2567 อยู่ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ปราสาทสระกำแพงน้อย ตำบลขะยูง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยปราสาทสระกำแพงน้อยนะคะกับประกอบไปด้วยปรางและวิหารก่อด้วยศิลาแลงค่ะ
ครับ
ด้านหน้าปรางนี้มีสระน้ำใหญ่นะคะ ทั้งปรางวิหารและสระน้ำล้วนล้อมด้วยกำแพงศิลาแลงนะคะ เคยมีทับหลังประตูสลักเป็นพระวรุณก็คือเพิ่นเป็น
สวยมากเลย
เทพเจ้าแห่งฝนประทับบนแท่นนะคะ
ครับ
มีหงส์แบก3โตอยู่เหนือเศียรเกียรติมุกเป็นศิลปะแบบบายนค่ะ มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 โดยมีการสันนิษฐานนะคะว่าปราสาทแห่งนี้ค่ะเดิมเป็นศาสนสถานมาก่อนและต่อมาในพุทธศตวรรษที่ 18 รัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อาจจะมีการบูรณะหรือว่าสร้างเพิ่มเติมขึ้นใหม่ สังเกตได้จากมีสถาปัตยกรรมแบบบายนอยู่นำค่ะ สิ่งก่อสร้างดังกล่าวก็เอิ่นกันในสมัยนั้นว่าอโรคยาศาลนะคะ ซึ่งก็หมายถึงสถานพยาบาลหรือว่าสุขศาลาประจำชุมชนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิมีการเดินหน้าฟื้นฟูแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของปราสาทสระกำแพงน้อยอะ
แต่ปกติแล้วสระกำแพงน้อยเนี่ยก็เป็นวัดที่เป็นสถานที่ที่สวยงามในน้องแตงนะฮะที่สำคัญทางโบราณสถานนะฮะของพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษหลังจากนี้ไปนะครับผู้ชมครับเพิ่นก็สิเดินหน้าฟื้นฟูนะครับบ่ว่าสิเป็นโตของอาคารนะฮะและก็แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งอยู่ในปราสาทสระกำแพงใหญ่สระกำแพงน้อยเนี่ยนะฮะให้เป็นการท่องเที่ยวนะฮะเชิงวัฒนธรรมนำเนาะ
ค่ะ
นะครับ